เฮ้ยด่ากูหน่อย เฮ้ยเหลือตั้ง1 นาที
รางหน่อย
เฮ้ย
เฮ้ยเร็วจะเอ้ยมาเร็วกูจะเปิดที่เมนให้แต่ต้องมีคนอยู่ก่อนหิวหน่อย
เฮ้ย
ชิวแล้ว
มา
อู้
เอาตู้แทงแล้วเอาตู้แทง
อู้เลยเหี้ย
กำลังจะกระโดดเลย
นากายเย็ดน้องเนี่ย
ตากูเย็ดน้องมัน
การหิวด่วน
มองเห็นมันกูหิวไม่ได้
อยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ย
เลยครับ
เว็บคิดล้วงตูดกู
โอ้ยไปแล้วนะ
ด้วยฮิวกูด้วย
ไปแล้วไปแล้วริวกินจักกะไอ้เหี้ยเพลงดาบตะวันตก
ริวจินจักกะ
Affaiblissement Ryujin.
เพลงตะวันตก
เรา